สบายดีสวัสดีเช้าโอ้มัอนี้ดีเนาะมีหลายคนมาย้ายเครื่องให้เนาะได้ยังแนวอะไนี่ไอ้ข้าวโอ้ขนมเออมีข้าวมีขนมมีขนมให้โบนี่แต่โบนี่กิมีข้าวกินนีดเนาะเจ้าเจ้าเออน่าจะแกะยามากินบาบุญชาละวันเพิ่นให้โอ้บาบุญเจ้าบาบุญชาละวัน ช่อจ้าเออทีมงานบ่าวเยงทองเนาะแม่นบ่บ้านหยังบาบุญอยู่เซโน่อยู่เซโนาะจ้าชื่อเพิ่นน่บาบุญสารวันโดยแต่เพิ่นหาอยู่เซโนโดยทีมงานของบ่าเตียงทองโดยเออทีมงานบ่าเตียงทองเนาะจ้าจ้านีครับสวัสดีเด้อสวัสดีเด้อสวัสดี FC ทุกคนเนาะมา แป่ลินน้ำเไถ่เพิ่นจ้าเห็นั้นทีมงานนั่นวาบุญบ่ซื้อเขาให้ว่าบุญชาวบ้านซื้อให้เขาโดยเพิ่นว่าห้าเจ็ดแสนห้าพูนใด้โอ้แม่นและเขาสิบหมื่นกับแม่ไม่ขอซามได้ไนบ่มีเพิ่นนำมาให้กะบ่ได้กินแล้วมือนี้ฮะแม่อะไรอะไรอะไรเจ้าเห็นยู้ยคอยขึ้นมาคอยกับมาโน้ดได้ยินยู้อัน พันย่อเข่าขึ้นมาคึกเื้ยมาฮักแล้วเปื่อนเหอคอยก็เอาเข่าเพราะตนนั้นก็ยังทามดินให้เขาเจ้าอยู่ลุ่มเลยทามดินอย่างซีดดินให้เขาเจ้าในในบ้านนี้ดินเขาเจ้ายังเคลียร์กันบ่แล้วยังมอกภายในบ้านเคลียร์บันเป็นดินนันเพราะว่าเค้นเขาทีมงานเขาบ่อเจ้งทองเอามเข่าขึ้นมาตองคึบเฮ้ยฮักแล้วเปื่อนเ่รโอ้ได้เข่าเลยเนาะ เจ้ามื้อวานนี่กะยังดีมีบ่าตูนเพิ่นมาให้ข้าวท่งตกผู้น้อยๆมีข้าวเจ้าเพิ่นให้ข้าวเจ้าก็บ่แม่นข้าวเจ้าธรรมดาข้าวเจ้ามะลิพร้อมไดโอ้ข้าวเจ้ามะลิพูเจ้าเอออ้าวดีแล้วเห็นทีมงานมาชบ่าตูนบ่าตูนน่ะเพิ่นมามื้อใดกขึ้นมาตลอดเฮือนขอยอ่ะเจ้า สีห่าเธอแรกแรกเพิ่นมาได้วุ้ยบริกาดเผื่อคอยแบบว่าเพิ่นขึ้นฮอดเฮาทุกข์เฮายากนี่นแหละบาเอ้ยง่นแล้วเป็นใจเนาะอยากช่วยเรือเพิ่นก็ใจบุญมาช่วยเรือจ้าทีมงานเพิ่นก็ขึ้นมาอยู่ทุกทุกคนแต่เขาเอิ้นชื่อคอยค่ะชาวผู้ไทยชาวผู้ไทยจ้าเพิ่นตั้งให้โอ้บัตชื่อแท้อันนี้จะได้ใส่ก่อน ชื s, s, <S anyway, okay. ่อคอยแท้ฮะน้องเอน้องเอจ้าแล้วเพิ่นน่ะแบบว่าเพิ่อนว่าว่าเบ่าม่วนเบ่าจ่าใช่แบบว่าเบ่าวคำบ่ากับผู้ไทยแล้วเพิ่นตั้งชื่อให้ชาวผู้ไทยดูแกแม่เอาเนาะเอลยว่าม่วนดีได้เฮาใบแม่นะเฮาบ่าม่วนดีดีบ่าวเอ้ยแต่ว่าเฮามาถูก nhạc ไอ้ลีเฮาเบ่าตามความจริงบ่าวเอ้ยจ้าวเฮือนซาลานเปนกันเนาะ บอเรมีพี่ช่งบอกเลยพาฮุมกับพาฮุมปาตูนเสื้อผ้าน้าฮุมกับองเพิร์นพาพาฮุมเพิรนชื่อมาให้เนาะพาฮุมโตใหม่ใหม่ค่ะเราพาฮุมองเพิ่นเพื่อให้เข้าฮะเลวเมื่อวานนี้เด้เพิ่นเอาให้ บ่ทิบ่มียังห้แล้วบ่ทิพมาน u า b e r million บ่มียังไงกะยาบ่าวเอ้ยมาเธอหน้าก็มีอีกดอยดอยบ่เมีนรับบ่มีแต่เธอเดียวนี้นําเ e r m i ิลล o ่ค่อยก็มีเพื่อนให้หาะเชื้อผ้าเพื่อนให้อ่ะแต่ว่ามันเหอะมันให้หาะยัยพดยัยพดเจ้าก็เลยบ่ได้พูดดีนุ่งได้ขยันยามันน้ำหนาวอุ่นๆเนาะเจ้าสวงนี้ก็ ตรงนี้จักเม็ดนาวแล้วบนนี้อะไยังเหมืหนาวบันไดมันเบิดแลว้วหนาวเฮงเตยยันว่ายังมีลุ่มอะไลุ่มอีกเนาะเจ้าบมัอยู่จากคนอยู่เฮือนนี่มีอยูเจ็ดคนจเ,เจ็ดคนบมดเพือนตรงนี้เลยอ่ามันขึ้นมาแล้วคนมันขึ้นบัได้ <laughs> ยัยมันหัก มันอยู่ข้างนูกมันฮักเลยเจ้าบุญมันกันอ้าวเจ็ดค้นมันนอนได้ด้บยดนี้หนสวยหอมไหมแม่น้องไปนอนอยู่นมกันกับเพื่อนป้าเพื่อนลุงโอ้แล้วค่อยกันนอนกับลูกอ่ามันพัวเอ้ยได้สิพัวเอ้ยไปแทแล้วไปเห็ดเวียกแล้วไปไทยโมเพิ่นไปเผ็ดไม่บิ๊กโอ้เผ็ดไม่บิ๊กเจ้าบิ๊กน้ำมู <อ>มุดบูชูคนนะเพิ่นมาแต่เพิ่นอนนะบ่ได้มาเป็นยังเพิ่นบ่มาเพราะว่าเพิ่นนะมาอยู่เฮือนกับ,บ่มีข้าวบ,บ่มีน้ำกินแล้วก็เพิ่นก็ตั้งใจไปหาแท้เลี้ยงลูกเมียหาเฮ็ดเวียกเนะาะับจา้างประมกรซแบบะว่าซั่ปะจ้านะหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเนาะลูกจะคนลูกเอ้ยนี่ผู้เดียวนี่แล้วเออผู้หญิงผู้ชายนี่เอ้ยผู้หญิ่งมาตูนเพิ่นกระเพง จเดินมาแต่ละเท่ากะบ่อคาดน้ำส้มน้ำหวานเสื้อผ้าโอ้ยเบาพิชังเสื้อผ้ายังมีเงินน้ำแน่เพื่อนอาให้ดีแล้วมีทีมงานเพื่อนมาช่วยเหลี้ยพอได้อยู่ได้กินแล้วก็เฮากระตั้งมุกตั้งใจหาเงินน้ำพอได้เบ้าบิลลี่ก็ไปได้โลเพิ่นเพิ่นก็ให้อยู่เพิ่นให้เงินกระเซนหนึ่งแล้วก็เพิ่นให้ชงซื้อ กินยักสามมือหนิเฮ้ยยังกินยังสามมือหนิบอลเสียมเพื่อนอะให้ปลากระป๋องโอ้เรากินปลากระป๋องจ้าวนี่อันไฟโซลาเซลล์นี่พายซื้อให้สบายหนิมาเตียมทองเออมาเตียมทองซื้อไฟโซลาเซลล์ให้เนาะจ้าวเพื่อนอะให้ไลน์นี่แล้วเพื่อนมีเงินไลายได้เพื่อนมันมาได้ตีมามีเงินไลายมีเงินน้อยขนาดเ้ยแต่เพื่อนอีดูตอนค่อยเพื่อนก็เลยจกเงินในทงอ่ะและไปซื้อให้นี่อะไร เพิ่นขึ้นมาเด้ยำมืดๆเพิ่นขึ้นมาเพิ่นขึ้นมาทางพุทธคอยเลยนึ่งข้าวแล้วบ่มีไผ่เลวเพิ่นกะเอาเงินอยูเล่ธงกะจกไปซื้อเอาให้ไปซื้อให้เลยบอลลูนจ้าวเพิ่นซื้อให้เลยก็มีลายได้เพิ่นซื้อเอาให้ได้ทางเบิ่งเว้านี่ข้าวแน่จ้ามีไผ่เน่มีเสียมแน่ มี้าวต้มขมิ้นส้มน้ำวานนะให้ลูกใครได้ให้ครบเลยเนาะเจ้าเอ่อมาบุญขึ้นจื้อมั้นนะผู้ให้เนี่ยเจ้าเนาะจื้คนแรกที่มาให้เจ้านี่คนที่มีพ่อคุณนะคะมีลุงเฮิมเออลุงเฮิมมีเจ้าลุงเฮิมก็ให้เงินหกเซนแล้วก็ไปบัตรหาพื้นเกินเอาให้อ่ะแล้วก็เบาตูน เพิ่นเอาให้ฮะเงินแซน1เลพาห่มพืน1แล้วก็มีเครื่องอยู่เครื่องกินลูกดิกเพิ่นเอาให้แล้วก็มีบายาวบายาวก็ให้เนาะจ้าเพิ่นเอาให้นะเสื้อ3พืนแล้วก็มีมีมีพร้อมเนาะจ้าสําหรับบายาวแล้วก็บ่เตียงทองอืมีอยู่ไผเสียม แล้วก็เงิน50าสิบพันผายผาโซลาเซลนี่นะเนาะแห้งเติบใดไผาโซลาเซลนี่กันเลยศักษาให,ใหาญ่ก็ไว้ไว้ชัยงามจำเป็นเลยแล้วก็เพื่อนน้าให้หากมีอยู่มีปลากระป๋องขนมขาต้มนำนม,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 นมลูกเพื่อนน้าให้บอด้โล่เพิ่นสำหรับเพื่อนแต่บ่มีเงินค้ำแต่ว่าเพื่อนให้ไลค์ทิชชู่ต์นี่แหละเพื่อนก็ เพื่อนกับโบมเงินมีคำคือกันนะแต่ว่าเพื่อนก็ได้จากกันยอดวิวยูทูบแล้วก็ได้จากพี่น้องที่ว่าเบิ่งคลิปนะนะเพื่อนทีเห็นเห็นว่าเออเออเพื่อนนัเนเป็นตาสงสารเพื่อนกับฝากเงินมานำเพื่อนมาให้ต่อบบนี้นะแต่เงินให้มีนำเพื่อนห้าสิบพันโดยเออสเราเลี้กันนั่นแหละฟงเฮาก็มาก็เห็นกันนี่ก็เห็นอยู่แล้วแล้วก็บาลเชียงอีกเด้อยังมีบาลเชียงอีกเราไม่ลอดเราบอลเชียงเพื่อนกับภาคเข้ามีอยูซองเปาน้อย แล้วก็มีทรงเชื้อแล้วก็มีอันนั้นพอมีปากระป๋องหกวุตเพื่อนอะไรสำคัญกับเบาเตียงท้องจุกหันมีอยู่เบาเบาบุญชาลวัตลืมลืมชื่อเพื่อนเบาบุญชาลวัตเนี่ยโอ้ยขันบ่มีข้าวเพื่อนมือนี้อ่ะ อดตายอยู่บ่เออจักสอบเพิ่นเอาให้เพิ่อให้สอบนึ่งเขาพมพื้นนึ่งเงินสามเซนโอ้เงินสามเซนพอนะแต้เขาเป็นสอบโหโอ้กินจักคนสอบนึ่งหนึ่ประมาณจเท่ากันมีอยูฮกคนพัวไปแทนแล้วโอ้ปวดเดียวกระเมิดข้าวคนเนี่ยมีแต่ซัมมี่มาชิกินมันกินแต่มันเฮ็ดเบียกบ่ได้ดอยด้ยเนอะดีแล้วมีคนมาสวยกัน คือบอทิดมาเนี่ยครับยังบทันมีเฮาน้งมาส่องกับยังบะทัน่ผ่านเฮาแบบมานำบาบิลี่ก็ซื้อเฮาน้ำมาส่องผ่านกัได้เงินมาีกับขอบอกขอบใจแล้วบ่ไม่ยังก่ยาแค่แนำข้าวมาทักทายเอ้ยก็ดีใจแล้วมาทักไทยกันเห็นอันทีมงานอันบาเติงทองขึ้นมาวุ้นหนึ่งนึ่งขึ้นบุตรหนึ่งพึ่งร้องเหมือนไปถามเหมือนเหงื่อฝนก้อนว่าเิฝน เพิ่นซื่อไรได้เด้อว่าเห็นเอื้อเพิ่นได้ยินบ่าวใหญ่บ่าวหญ้าอู่เพิ่นตั้งชื่อให้ว่าชาวผู้ไทยเด้อตั้งให้เลยเนาะคยงงคยว่าชื่อบ่ชาวไทยบ่จัก่ชื่อคยเพิ่นถามเจ้าเป็นชื่อชาว่คยตั้งให้ใหม่เด้อชื่อชาวไทยแม่บคนทงเมืองทงแงอ่ะเพิ่นฟังคลิปนั่นเพิ่นเอิ้นว่าชาวไทยอันนี้ก็บ่ได้ลบ ใจดีเพิ่นนยนับแต่เข้ากินเสื้อผ้านาผมกับข,ของเพิ่นทันเร็วแน,นแวั่นแหละเพิ่นก็เฮ้ยเห็นเอ้ย์โบมีกับเพิ่นก็คิดจใจบุญนะคือเพิ่นเพิ่นแล้วเชื่อก็คือกันขันบบมีบาตูนแล้วก็บบาวเชียงลูกกบับโบได้ นุ่งและมีเครื่องนุ่งเนาะจ้าตัวนี้น่ะเพิ่นชื่อมาใหม่ใหม่เออใหม่นะจ้าของบาตูนนะตัวนี้ได้ใหม่เลยของบาเชียงค่ะพ่นน้ำเมียนอยู่ในถงเพิ่นยังประทันนุ่งเนาะจ้าเออเดี๋ยวผูกกับมีกันอย่งเต็มอยู่มีค่ะมีของบาตูนแล้วกับมีบาเชียงมีค่ะคนอื่นเราบ่มีบาตูนค่ะพิ่นน่ะย่างมาแต่พุ่นจ้าวกา ขึ้นมาเต้ที่ชุดอะไรค่ะบริกาดเฮือนคอยค่ะขึ้นมาตลอดเจ้าก็ใจดีเนาะคนมาเรือเพิ่นบ่ได้เว้าได้ป่ะโอ้ยไปเฮือนหลังนั้นไปเฮือนหลังนี้ผ่านเฮือนคอยก่อนจังเพิ่นไปเฮือนคนอื่นเป็นยังผ่านเฮยื่อคอยก่อนเป็นคนอื่นเพราะว่าคอยหยืมันทุกมันยากมันบ่มียังแล้วเพิ่นหยืนมือมาซอยแม่นแล้วทุกขากและเพิ่นกะคิดฮอดคิดเห็น บ่แม่นดอกว่าสิลงหักมักเพิ่นน่ะเพิ่นอีดูต้นโดยแต่เพิ่นยื่นมือมาซอยคือเจ้าเฮ็ดนั่นแหละแม่นแล้วขาชอบใหญ่นึงโอ้ยซํานี้ก็สิกิน่อยงบ่เสียงนยเพิ่นบ่เสียงือให้ยาห่มเด้อีน้อยนี่เพิ่นให้อยากได้คงว่าเพเพิ่นหาในรถให้มันเบิด มัดนี่แหละกาเพิ่นกับจกเอาเงินอยู่ในธงอ่ะไปซื้อพายุมาอีลาอีกลงมาเห็นผัดเป็นตาอีต้นทุ่งทานผัดได้จกเงินตัวเองมาซื้ออีกเงาะเรากันเนาะแต่เพิ่นมาในโลกเพิ่นนับแต่ในพักบ่าวเอ้ยบ่าวเสียงบ่าะเราก็ซื้อมาใหวเชียงนะบ่าวเสียงทำหรับบ่าวเสียงอ่ะนั่นน่ะ แต่ลุงเฮิมเพิ่นบ่ได้มาคันเพิ่นมาคอยก็สิขอบมกขอบใจเพิ่นเพราะว่าเพิ่นแต่มีไลยให้ค่อยคะแต่ซองั้งแล้วจุมเจ้ามาหาบ่เห็นเพิ่นอ่าเบาเเฮิมบ่ไม่ใช่ลุงเฮิมโดยคือเฮาผัดเฮายังบ่ทันฮู้ไ้คือเฮาก็มาบังได้นี่เฮาบ่ฮู้เจ้าก็ยังบ่เคยเห็นค่อยใช่าหมคอยมาลำเบาบิลลี่เพิ่นเพิ่นผู้ให้เข้านี่ได้เพิ่นถาม จื้ออยู่บ่ค่อยบ่ฮู้ค่อยว่าอ้าเป็นหยังจื้อบ่ฮู้ค่อยเบิ่งในคลิปค่อยเห็นเด้อเจ้าได้ก็เจ้าว่าชาวพุทไทเจ้าบ่ได้มาบ่าเอ้ยบ่บุญสารวันเด้เจ้าบ่ได้มาเฮือนค่อยเป็นหยังเจ้าคือค่อยสันทักโอ้ยบ่าเอ้ยฮู้ก็ย้อนทุกย้อนนี่แล้วก็ค่อยบ่ได้ลบเพิ่นมีเราวาเบิ่งในช่องบ่ตูนเพิ่นว่าในนั้นค่อยก เห็นค่อยเหอคือเพิ่นฮึ่นึ้นมาในเฮือนค่อยเพิ่นกะเห็นเฮือนค่อยทุกเฮือนค่อยเงาเพิ่นกะจะให้อันนี้ข้าเฮือนกับเบิงชีฮักเลยจังไ่าโอ้ยอันตรายด้วยนี่ใจิ่งไม่ในหน่อยตีบอกงั้นเนี่ค่อยกะดีมุกดีใจแล้วเพิ่นอะให้นะบ่าวเอ้ยอันนี้ว่าบ่มีเงินบ่มีขำถ้ามีเงินมีขำกะได้ชื่อเข้าวชื่อข้ากินเนาะบม่ใช่เงินอื่นนอกจากน้ำข้าวนาะ อันนี้ได้ชีวิตของเฮาเบาเอ้ยนี่แหละชีวิตอยู่ในเขาเลยนะเฮลี่เห็นแล่วเห็เพิ่นทามอ่ะเบาเตียงทองเพิ่นขึ้นมาแรกๆเพิน่พนทามเจ้าก,กินข้าวกับยังกับเบาโคบไปได้กินยังข่อยเบาอ้าวเป็นยังบปได้กินข่อยบ่มีข้าวข่อยเบาเมื่อวานนี้กับบ่มีข้าวบาวตูนโอ้ยอดตายเลยเบาเอ้ยเงินพันหนึ่งกับบ่มีเบายังให้ลูกกินขนมพันหนึ่งกับบ่มีเห็นบาเชียงขึ้นมาแรกๆอ่ะ เพิ่นถามเพิ่นชื่อเด้เพิ่นเป็นตาหักเด็กน้อยลูกหลานเพิ่นแพงเพิ่นเ้าอ่ะอีลาเอ้ยอยากินบ่ขนมอยากินบะขนมเพิ่นตอบว่าเออแล้วแหละเด็กน้อยขึ้นป่งขึ้นหมัดบ๊ยสาดเนี่เต็มบดเพิ่นอามาขนมข้าต้มให้ลูกค่อยเพิ่นก็นั่งแกะกินแกกินบาเชียงเพิ่นทามแซบเวลายกโปใช่เพิ่นอร่อย แม่บาตูนฝนทานได้ก e so, ิ๋ย๋อ๋อบะเรป๋าบะเรออนี่ว่าเต็มเลยเนาะจักปีแล้วนี่เอ้ยปี8เดินแล้วโวยฝิงเเนาะเจ้าิงกเอ็นะเลบาเอ้ยหาเลี้ยงลูกเองกบ่ได้กุ้มนอยบัดพ่อเพิ่นนี่ดนหมดมาเดือนนึงมาทนึงเพิ่นหาเงินอยู่งุบๆกยังบ่มีเงินบาเอ้ยเว้ายังยให้ลูกกินขนมข้าวต้มข้าอยู่ปากเลี้ยงท้องเองกยังบ่กุ้ม ก็อีด <this> <check it> <this> ูต so ้น yeah. ปื้ออันนี้กะเว้าว่ะสีไปแท้ผักลูกอให้แม่ไปเห็ดเวียกน้ำกันกับพัวจากมือไดสิหมาอันน้ำบวาสีไปเฮ็ดเวียกน้ำผัวเจ้าแล้วกับผัวห้าผัวเดียวมันบ่มมันบ่ได้มันบ่กุ้มแรงกุ้ม่งาแเราค่อยกะเว่าว่สิไปแรงยังดีมีบาชาลวันเพื่อนอ่ะพักเงินมาก้อสามเซนเราค่อยกะขึ้นไปขึดมาโอ้ย ปลากัดซ้ําเส้นมันกะกุ้มอยู่แต่บ่กุ้มแน่แหละมันบ่กุ้มตลอดทางเจ้เฮาไปแท้มาตื่มอีกพอพอหมดข้าตัวนี้เฮาซื้อตัวใหม่แม่นลหาไว้เื่อไว้เจ้าแต่ลูกนี่เด้มันสิอยู่หรือบ่อยูู่้นีนแม่บ่แม่ย่าย่านี่เนาะเจ้าเออลูกกพอดีดงบ่าอ้ยยกินะเกง เดือกัดือทีมงานเพิผลก็มาสวยลายอยู่เนาะพี่น้องจ้าวเติ่นผลภูพื้นหมาลายที่ชุดน่ะมีเบาตูนเพิ่นมักมักขึ้นเงื่อนเคย่นเห็นลราขึ้นมาทามโลดไปมือได้มามือได้่นก็ข <und> <Korean> ึ้นอันนี่คือเฮานั่นมานำเบาบลิซิเฮานั่นเฮายังบ่แบบยังบ่เคยบ่สูมาปันใดดอกเฮาหน่าเขาขาวเวี้ยเฮาเป็นพนักงานเด้จ้าเฮาวเวี้ยเลย มามาที่มีตัวซื้อดินนั่นให้อันผักท้าวอันนั้นลเนาะผักท้าวเนี่ยก็ซื้อเพิ่นเขากัยังบูฮูอ่าแม่นางเซ็ดแม่นางเก็ตไรบาร์เบลลีนั่นเพิ่นบูฮูแบบซืเซ้นยังแน่เห็ดขายดินการซื้อขายดินมันนั่นแหละแต่ยิ่งมบาร์เบลลีเพิ่นวมาว่าเอ้ยเอ้ยคอยซื้อชให้เจ้าเพิ่นวมาเดแต่วคอยวอาว่า คอยบอกเอาดอกเบาเอ้ยคอยบอกยักงักก well, ันห yes. ัดก like <Yes. S 2> ันแล้วมันบบกงามันบบกแล้วคอยเห็นเพื่อนเพื่อนกับ่มีคือเพื่อนคอยแล้วคอยปั่นให้เพื่อนก้นแล้วเพื่อนเ่าว่าเอ้ยบบกเป็นยังมือหน้าก็ยังมีอยู่บาเตียงท้องและกาบาตู้นยังมีหลายๆคนทีมงานเพื่อนช่วยอีกคอยก็ดีใจแล้วบบาเอ้ยเพื่อนช่วยล้างมือไปไปเนี่ยไป คือเฮานั่นยังบ่ทันมีหงอกมีเงินยังมาซื้อมาซวยเฮานะครับเพราะว่าเฮามันบได้ซูเฮ็ดชิปนะก็เริ่มฮาก็เริ่มลงชิปเฮ็ดชิปนี่กันได้เงินจากช่องยูทูบี่โอ้ค่ะอาสีหฮากเครื่องก้องชงฝากมาฝากคือกันเดอร์มาเป็นยังนาเป่าเลยมีชั้มดก็ให้ชัมนั้นโบมีกับโเป็นยังเฮาหูจักเล่นแล้วนะเรื่องที่โบมี ໂດຍໃຜກະຢາກມີบ <ph> so <un> ่ແ <the> ມ່ນว so ่าบ่ຢາກມີຍ้อนຍັງຈະบ่ມວັດສະນາເຮົາທຸກມແມ່ນລື່ອືນຈົ້າືກັແລະເຮັດວຽກເຮັດງາງົບງົບຮັດຍັງຢາກລ້ຽງຄອບຄົມນບຕັງດີເຈົ້າຫັນັງມີວຽກເຮັດແສໍາລັບຊກ້ອຍນີ້ໍบ่ມີບາຕູນພິ່ນ อาชีตายแล้วบอมีข่าวกินมาแต่ว่ามักคือการได้มักกันแบบการโซเดียร์เนี่ยแบบเอาลงมาเห็นโอ้อีตาอต้นเล็กน้อยแถวบ้านคนเฮือนหลังน้อยๆคือคุณเจ้าคือการนรียนบอกมีข่าวกินเฮือนหลังน้อยๆคือยามหนาวกต่ขึ้นหมืนเนาวแท้ๆนี่นะนาวเนี่ยพะกตานลมพัดเข้าวนี่บอกอันนี้พะกตาเนี่ยคือพกตาก้าตาแบบว่าเพิ่นไปเห็นเวียไปเห็นงานเพิ่นอีดูต้นเลยกับเพิ่นให้แต่กลัมาเอ็มเฮือนดอยดอยดอย เาเอสื้อผ้าหน้าผมกับเมยู่เข้าเอาห้ยัแล้วบ่าวเอ้ยโอเคเอ้วท่านาผู้ใดเบิ่งคลิปนี้กันครับผู้ใดใจบุญอยากชวยเหลือเพื่อนกันให้ติดต่อมาทางบัตรทิดเลยพี่น้องเก้ดเชื่อันซาวพุไทยบ่ส่งคับเลยเอะบอกให้น้องเอะก็ได้ซาวพุไทยก็ได้ดเลยว่า เบาตูนเพื่อนตั้งชื่อให้ชาวผูไทยโดยะขอะบคุณขอบใจเด้อ,าอาสวัสดีอขอบคิดคลิปนี้สนิทกันนะพี่น้อง